สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ชีวิตโสด บี้ สุกฤษฎิ์ทำได้ไหมชาตินี้ไม่ขอมีภรรยา บี้ สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วหรือบี้เดอะสตาร์ได้ออกมาเผยเรื่องราวชีวิตว่าหายหน้าไป2 ปีเข้าวัดค้นพบความสุข หลักๆผมจะไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่วนจันทร์ถึงศุกร์ก็แบ่งเวลามาทำงานบ้าง หรือกลับบ้านเชียงใหม่บ้าง นอนเล่นบ้างออกกำลังกายบ้าง ที่คนบอกว่ามันรวยแล้วนี่มันก็เลยไปอยู่วัดได้นะสิถามว่ามันจริงไหมมันก็จริงนะไม่รู้จะเถียงยังไงแต่ว่าคนเราเลือกความสุขได้คุณมีความสุขอย่างไรคุณก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นคิดอย่างไรเรื่องการมีครอบครัวผมไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลยไม่ได้คิดอยากจะมีครอบครัวเลยเมื่อก่อนอาจจะนึกตอนมีแฟนแต่ณเวลานี้เห็นเพื่อนๆมีครอบครัวบางครั้งเรามองว่ามันไม่ใช่ความสุขของเราแต่เป็นความสุขของเพื่อนถามว่าทำไมถึงไม่อยากมีครอบครัวเคยไปเยี่ยมลูกเพื่อนแต่เล่นเฉยๆเวลาเล่นก็สนุกดีแต่ถ้าให้เลี้ยงก็ไม่ได้ถามว่าแก่แล้วจะไปอยู่กับใครเจ้าตัวกล่าวว่าแก่แล้วผมก็อยู่บ้านพักคนชราเป้าหมายชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเราอยู่เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทีมงานหัวหน้าเจ้านายบริษัทเพื่อนเพื่อนครูบาอาจารย์ตอบแทนคุณพ่อแม่แล้วก็เอาเงินไปสร้างบ้านให้ท่านใครมีคุณเราก็ตอบแทนคุณมันก็มีความสุขดีเขาเคยให้เรามาเยอะเราคืนให้กับเขาบ้างหรือแฟนคลับที่เรียกร้องว่าเมื่อไรจะออกเพลงก็จัดให้เลยถามว่าไปทานข้าวกับโมมนชนกรู้สึกยังไงใจเต้นไหมเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ใจเต้นแต่รู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยคุยกันมากกว่าเพื่อนแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งกันในความเป็นเพื่อนมันก็ยังมีอยู่ก็เลยคุยกันสนุกสนานถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันไม่คิดรีเทิร์นเพราะใจคิดแบบนี้ไปแล้วเราอยู่คนเดียวแล้วเราไม่เหงาเวลาผู้หญิงมาเจอเราเขามีความฝันอยากแต่งงานและมีลูกแต่พื้นฐานของบี้คือไม่ได้อยากมีครอบครัวฉะนั้นไม่เป็นไรเราอย่าเห็นแก่ตัวเลยเราไม่มีดีกว่าไม่อยากมีแฟนไม่อยากบวชอยู่คนเดียวมันอิสระเวลาจะไปไหนมาไหนไม่ต้องขออนุญาตใครไม่ต้องกลัวใครงอนในใจผมไม่อยากมีทั้งนี้หนุ่มบี้เองเป็นหนึ่งในผู้มีรายชื่อถือหุ้นของช่องวัน 31 ถึง 2,500,000 หุ้นเลยทีเดียวโดยเจ้าตัวมีรายชื่ออยู่ในลำดับที่ 5 ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ